คะคือทางรัฐบาลไทยเนี่ยมีแผนที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สิ่งที่เราจะช่วยกันทำได้ก็คือเชิญชวนให้เข้าร่วมโครงการชดเชยคาร์บอนส่วนบุคคล ซึ่งบทบาทนี้นะคะทางองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนเนี่ยนะคะเขาจะเป็นผู้นำไปติดตามจากรายงานของคุณชุษณะตันตยานนท์ค่ะ
ปัญหาโลกร้อนครับส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศรวมถึงภัยพิบัติต่างๆครับซึ่งองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกเองก็มีแนวทางให้แต่ละบุคคลช่วยกันลดปัญหาโลกร้อนนี้ลงให้ได้ครับ อย่างแรกทุกคนสามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้าในบ้านเรือนสถานที่ทำงานใช้ยานยนต์ที่ประหยัดพลังงานมากขึ้นหรือใช้บริการสาธารณะอีกส่วนคือการลดปริมาณขยะคัดแยกขยะและลดอาหารเหลือทิ้งในชีวิตประจำวันล้วนมีส่วนในการลดกระบวนการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สาเหตุของก๊าซเรือนกระจก แต่หากใครมีความจำเป็นไม่สะดวกในการลดการปล่อยคาร์บอนด้วยตัวเององค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกมีโครงการชดเชยคาร์บอนส่วนบุคคลที่ทำให้ประชาชนที่อยากจะช่วยลดภาวะโลกร้อนมาเป็นผู้สนับสนุนหน่วยงานองค์กรหรือท้องถิ่นที่สามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้
เขาบอกได้ว่าเขาปลูกป่าแล้วช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่ หรือโรงงานนี้ทำแล้วเนี่ยช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่ ตามมาตรฐานที่อบกให้การรับรอง มีคาร์บอนเครดิตเกิดขึ้นเนี่ยเราลดด้วยตัวเราเองไม่ได้ เราก็ไปซื้อคาร์บอนเครดิตตรงนั้น
ผู้อำนวยการองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกบอกอีกว่าการสนับสนุนคาร์บอนเครดิตจากเครือข่ายอบก.จะเป็นฟันเฟืองสำคัญที่จะทำให้เกิดทุนต่อยอดนำเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาช่วยให้กระบวนการผลิตต่างๆปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ลดลงหรือเป็นศูนย์
นี่การที่เราช่วยกันลดลงไปได้นะฮะหลายๆคนเนี่ยลดไปได้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันทำให้ปัญหาภาวะโลกร้อน ผลกระทบที่เกิดขึ้นมันก็จะลดน้อยลงนะคะวันทั้งโลกก็เชิญชวนกันว่าเราจะช่วยกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงไปให้มากขึ้นมากขึ้น อย่างน้อยเนี่ยสำหรับประเทศกำลังพัฒนาเราควรจะลดลงไปจากที่เราเคยลดตามปกติอยู่ไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบนะคะสำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วจะต้องลดมากกว่านี้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะช่วยกันควบคุมอุณหภูมิของโลกให้เพิ่มขึ้นไม่เกินสององศานะคะ
ทั้งนี้ประเทศไทยได้ประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนว่าจะลดการปล่อยคาร์บอนจากทุกกิจกรรมให้ได้จากเดิมร้อยละยี่สิบห้าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งจะลดการปล่อยคาร์บอนจากเดิมให้ได้อย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านตันคาร์บอนเทียบเท่าซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยควบคุมให้อุณหภูมิโลกไม่เพิ่มขึ้นอีกไม่เช่นนั้นภาวะโลกร้อนจะทวีความรุนแรงภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงฉับพลันนำมาซึ่งภัยพิบัติและโรคภัยที่จะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตซึ่งจะส่งผลกระทบต่อทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ชุษณะ ตันตยานนท์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน